สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคยนะครับและผมก็ยังอยู่ในเกม FIFA Online 3 เหมือนเช่นทุกครั้งนะครับ ก็ วันนี้เอาแผน 1-1 ดาวทอง A มาฝากนะเป็นแผนของน้องนนท์จากคลับวันส์นั่นเองนะครับ ก็น้องนนท์เนี่ยเขาได้ลงแข่งในรายการหนึ่งของ ที่ทีมงาน FIFA Online 3 เขาเพิ่งประกาศมานะครับผมก็จำรายการไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าน้องเขาได้ลงแข่งแล้วก็ ใช้ทีมที่มีมูลค่าทีมแค่300ล้านเท่านั้นในการฝึกซ้อมแล้วก็ขึ้นดาวทอง A ได้แบบ ไม่ยากนักนะก็เอาเป็นว่าเป็นแผนของผู้เล่นระดับนักแข่งที่น่าสนใจแล้วกัน ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะแผนมาฝากนะครับว่า สไตล์การเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ถ้าดูจากแท็กติกเนี่ยก็จะเป็นแผนแนวต่อบอลสั้นนะครับเกมเร็ว ความรู้สึกส่วนตัวเวลาเล่นเนี่ยก็ นักเตะเนี่ยวิ่งทำทางกันค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะไม่มีแบบแตกแถวหรือว่าวิ่ง มั่วๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นแผนที่น่าสนใจนะมีการเข้าทำที่ค่อนข้างชัวร์นะ มัน คือมันวิ่งตามตำแหน่งซะมากกว่า เอาเป็นว่า แผนนี้นะครับอย่าง ที่ผมเซตมาอันนี้ยัง ไม่ตรงกับเจ้าของแผนซะทีเดียวนะ น้องนนท์เขา ใช้ ST นะเขาไม่ได้ใช้ LS แต่ผมเอาไปลองเล่นนอกรอบเนี่ยรู้สึกว่าใช้ RF กับ LS ตรงนี้ก็ โอเคอยู่นะคือมันก็จะวิ่งเป็นเส้นตรงขึ้นไปไม่วิ่งสลับกันไม่วิ่ง สายไปเท่าไหร่นักคือมันจะวิ่งทะลุเป็นเส้นตรงมากกว่า ผมก็คิดว่ามันอาจจะเหมาะกับผมเพราะว่า ผู้เล่นในแดนหน้ามันเยอะอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องวิ่งสลับเท่าไหร่ มันก็มีผู้เล่นอยู่ใน พื้นที่ที่ค่อนข้างครอบคลุมอยู่แล้วนะ โอเคส่วนนักเตะที่น้องเขาใช้นะครับก็ เป็นนักเตะบวก1ทั้งหมดCF เนี่ยเป็น ronaldo ST เป็น สลาตัน ปีกขวาเป็นแกเรตเบลแล้วก็ ปีกซ้ายเป็นโรนัลดินโญ่ กองกลางตัวรุกเป็นป็อกบานะครับ กองกลางตัวรับก็เป็นเอเซียนแบ็กซ้ายอาราบาแบ็กขวาไมคอน เซนเตอร์2ตัวก็เป็นเยโรมโบเตงกับริโอเฟอร์ดินานนะ ส่วนผู้รักษาประตูก็เป็นดาบิดเดเกอานะก็เอาเป็นว่าตามรูปแล้วกัน ว่ามีปีอะไรบ้างเนาะ ก็ถือว่าเป็น ทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ อาจจะสนใจเล่น 1-1 นะก็ ดูไว้เป็นแนวทางได้ครับ โอเคและตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูแท็กติกกันนะ อันนี้ก็เป็นแท็กติกของน้องเขาเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับความเร็วเกม 75 ทรงบอล 23 เท่านั้นนะครับเล่นลูกสั้นยืนตำแหน่งตามแผน แล้วก็มาเกมรุกนะ ก็ส่งบอลแบบเสี่ยงนะ 80 เลยแล้วก็เปิดบอล 65 แล้วก็เข้าทำที่ 23 นะครับ ก็อันนี้จะกลับกับของผมนะ <laughs> ของผมเนี่ยเกมรุกน่าจะเป็นอิสระแต่ว่าการส่งบอลเป็นปลอดภัยนะ ก็ถือว่า เป็นส่วนกลับแล้วกัน มัน ก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะ อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ยืนตำแหน่งนะครับตามแผนหมดเลย แล้วก็เกมรับ กดดัน 45 ดุดัน 30 ไล่บอล 45 นะ แล้วก็น่าสนใจตรงเช็คล้ำหน้านี่แหละ <laughs> ก็ ลองใช้กันดูนะอย่างที่ผมบอกว่าแพทนี้มัน มีการเล่นเกมรับแบบเช็คล้ำหน้าให้เห็นบ่อยขึ้นนะ ถือว่าน่าสนใจใครที่ลองเอาไปใช้ผมเนี่ยเอาไปลองใช้แล้วมันก็โอเคนะ โอเคเลยโอเคเลยก็ ลองปรับตัวกันดูเผื่อว่าจะชอบเนาะ เอาละครับหลังจากผมพูดพร่ำมาซะนานนะ <laughs> เรามาลองกดเล่นกันดูสดๆเลยแล้วกัน คู่แข่งก็ อยู่ระดับ A เงินนะครับ Winning 7-Eleven นะ สรุปว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อหรือจะเป็น <laughs> เกมบอลกันแน่นะ เดี๋ยวเราไปชมกัน มีใครสงสัยเหมือนผมไหมว่า นักเตะมันจะโยกหัวโยกตัวไปมาทำไม <laughs> ยืนนิ่งๆไม่เป็นหรือไงโยกก็โยกนิดหน่อยก็พอนะ โยกเยกเอยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ คนละเรื่อง เริ่มกันที่จังหวะแรกนะครับเคลียร์บอลเลย วีโฮป skill มาวิดิต ส่งให้ยานเส้น เสียบอลไปซะแล้วครับ จังหวะต่อมาสเตฟานเอฟเฟนแบกตัดบอลได้นะครับจากกลางสนามส่งให้คริสเตียโน ronaldo แทงมาจะให้โครเซ่เอาสไลด์ได้ครับหลุดมาให้เจมส์โรดริเกซซัดลูกนี้ด้วยขวาบอลเสียบเสาเข้าประตูไป แล้วก็เป็นธรรมเนียมที่จะต้องเต้นยั่วคู่ต่อสู้กันหน่อยนะ จิตใจเข้มแข็งหรือเปล่านะโดนยั่วแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน และจังหวะนี้ ตัดบอลได้นะครับยานบาเยฟ เตียโกซินวาวิดิต จ่ายไปให้ยานเส้นนะครับ เคาะบอลกันมาเลยจากแดนหลังเอฟเฟนแบก ส่งให้โครเซ่ส่งต่อให้ ronaldo ควบมาลูกนี้โยนเข้ามาให้โครเซ่มงลูกนี้ชนเสาครับ ยังไม่ได้ครับ แต่จะว่าจังหวะนี้ยังไง มันจะโดนสวนอ้าวตัดบอลได้อีกแล้วนะครับ ยานบาเยฟจ่ายมาให้โรดิเกส เอฟเฟนแบก เคดิรา ยกมาให้โคเซ่ลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับ เต้นยั่วอีกแล้ว คู่แข่งคงแบบขอซื้อได้ไหมอีท่าเนี้ย มันกวนเหลือเกินนะครับ อ้าว ตัดได้เฉยเลยนะ ยกมาให้ ronaldo ควบหนีมา ronaldo สับหนึ่งทีแล้วก็โดนตัดไปครับ จังหวะต่อมาเอฟเฟนแบร์นะครับเข้าไปปั๊มบอล ได้บอลมาแล้วยานเส้นส่งให้เอฟเฟนแบก เป็นการ review เอฟเฟนแบกไปด้วยนะครับเพิ่งได้มาใหม่กำลังเห่อ <laughs> ronaldo โยนขึ้นมาก็ติดอีกครับ จังหวะนี้ เคดิร่าเตะมุมโยนเข้ามา เอฟเฟนแบกเหมือนจะมงได้มงพักลูกนี้แล้วก็เก็บตกเข้าไปครับ โหดจริงอะไรจริงนะตัวนี้ manager ก็เก่งนะครับจะบอกไว้ <laughs> คือจากทีมผมลูกผีลูกคนมากนะได้เอฟเฟนแบกมาช่วยแดนกลางนี่ โหปึ๊กเลยนะครบเครื่องยิงไกลดีแล้วก็ทำเกมได้นะ จ่ายบอลโยนบอลแม่นเลยแหละ จังหวะต่อมาเอาเจมส์โรดริเกสทำเสียบอลแต่เอฟเฟนแบกอีกแล้วนะครับเป็นพระเอกขี่ม้าขาวตัดบอลมาได้ก็ลากจี้ขึ้นมาแล้วยกมาให้โครเซ่ กลับลำหนึ่งทีแล้วก็จ่ายตัดมาให้เจมส์โรดริเกส ยิงง่ายๆเข้าไปครับ อ้าวอดเต้นยั่วเลย <laughs> คู่ต่อสู้นี่ถึงกับต้องปรับเกมกันเลยทีเดียว โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมที่2ต่อเนื่องเลยนะ ก็ ทีมก็โหดใช้ได้อยู่นะมีด็อกบา XI มีดีมาเรีย XI มีรามอส XI นะ แต่ถ้าคู่ต่อสู้ได้ยินก็คงจะบอกว่า นายก็ตำนานเยอะนะ <laughs> แต่ผมไม่เก่งไงผมเล่นไม่เก่งไง อ่ะลุยกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ เริ่มเคลียร์บอลกันเลย ปรับแท็กติกนิดนึงนะ โอเค เบียร์โฮป ซีดานมาหนึ่งรอบครับ <laughs> ส่งให้ยานเส้นโยกมาอีกหนึ่งที ronaldo ส่งให้ยานเส้นเอฟเฟนแบกเอาเสียบอลไปซะแล้วครับ แต่ก็ยังได้บอลกลับมา เซตบอลกันใหม่ จังหวะต่อมาบอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับ เอ้า จิ้มได้เฉย ยังไงไม่ส่งเหรอแกเรตเบลฉกมาแบบนี้ก็ซัด เข้ามุมไปเลยนะครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมเขาเต้นยั่วไปก่อนเล็กน้อย <laughs> และเกมก็ยังดำเนินต่อไปนะครับ แต่ว่าทั้งเกมเนี่ยไม่มีจังหวะอะไรเลยนะ <laughs> ก็จบไปด้วยสกอร์ 1-0 เนี่ยครับ เราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าเนอะ จะได้ไม่เสียเวลาของท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าเกมค่อนข้างเหนือกว่านะครับ เนี่ยครับ โอกาสยิงเข้ากรอบ การครองบอลนะ ก็เหนือกว่าแหละ แต่ว่าทำได้ลูกเดียวนะครับ จากความผิดพลาดของคู่ต่อสู้เขาเนาะ น่าจะได้มากกว่านี้ แต่ว่าทำไม่ได้เองนะ ก็ชนะต่อเนื่องมา 3 เกมแล้วนะ เราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า และก็ขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนเราไป ดูไฮไลท์ในเกมที่ 3 นะครับ ก็ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับตัวผมก็ลองทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ รวบรวมมาทำคลิปตอบคำถามแล้วกันนะ เกี่ยวกับตัวผมเกี่ยวกับการทำคลิปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เดี๋ยวจะ คัดมาไว้ทำคลิป รวมตอบคำถามแล้วกัน และสำหรับใครที่ไม่ได้รับการคัดเลือกมาลงคลิปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่า อาจจะเยอะไปนะ <laughs> อะไรที่คำถามคล้ายๆกันก็ จะเลือกมาตอบคำถามเดียวแล้วกัน เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมเกมที่ 3 กันเลย จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย มาแล้วครับ ก็ จังหวะแรกลิเวอร์พูลได้เคลียร์บอลก่อนนะครับ ก็ยังเคาะบอลกันอยู่ ยังไงเฮนเดอร์สัน แกเรตเบล ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อไหร่นี่แน่ ronaldo ส่งให้โครเซ่โครเซ่ส่งให้เอฟเฟนแบก เจมส์โรดริเกสยกไม้เบียร์โหบลูกนี้จัดการซัดเต็มข้อเล่าเต็มแข้งครับ เรียบร้อยครับ สวยงาม โอลิเวอร์เบียโฮบนะครับ ได้อย่างรวดเร็ว จังหวะต่อมาฟานเดอร์ซา เตะยาวมา เอฟเฟนแบก พักบอลได้ เคดิราส่งให้เบียโฮบ โครเซ่ลากจี้ขึ้นมาแล้วก็ยกลูกนี้ให้เจมส์โรดริเกสโชว์เหนือชิปลูกนี้ มันไม่ย้อยเข้าไปนะครับ เนี่ยครับเห็นประตูวิ่งออกมาก็เลย <laughs> ติดเล่นสักหน่อยหนึ่งนะ และจังหวะต่อมาก็ตัดบอลได้นะครับ จากเอฟเฟนแบก คริสเตียโน ronaldo ส่งให้แยนเซ่นเบียโฮป ส่งให้แยนเซ่นโครเซ่ ทำชิ่งกับแยนเซ่นนะครับ โยนมาลูกนี้ไก่เอฟเฟนแบกมงแต่ว่าก็ไม่ถึงอีกนะครับ บุฟฟอนตัดบอลได้แล้วก็โยนยาวมา อ้าว ยังไงเบียโฮปยังได้อยู่ เจมส์โรดริเกสจ่ายก็ติดอีกครับ จังหวะนี้ และก็จบเกมไปนะครับ ด้วยสกอร์ 1-0 ก็ถือว่าแหม ชนะ 4 นัดรวดเลยเนี่ยใช้ได้ผลงาน ก็สรุปนะครับ ถือเป็นแผนที่ค่อนข้างจะ ทำเกมได้สนุก ขึ้นเกมแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ไม่วิ่งสเปะสปะ คือเวลาจ่ายบอลเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยว่า นักเตะตัวนี้ควรจะยืนอยู่แถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่วิ่งสลับกันแบบ แผนของผมนะครับ แต่ว่าก็ มันแล้วแต่คนที่ถนัดแล้วกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใคร อยากลองแผนนี้นะ แผนของนักแข่ง ก็อยากให้เอาไปลองนะ รับรองว่าน่าจะได้มุมมองเกี่ยวกับการเล่น 1-1 เพิ่มเติมขึ้นมานะ และสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องนนท์จาก Club Once นะครับ ที่ได้เอาแผนดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการเล่นกันต่อไป สำหรับวันนี้ผมคนป่าบ้าบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย